พี่น้อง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  เห็นอย่างน้ำผมบ่ครับนั่นครับผมนั่นครับ ปวดจวดใหญ่อีกแล้วครับดำคึกมึกเลยครับพี่น้องมองลงไปแล้ว เห็นแล้วครับผมเห็นแล้วเห็นแล้ว เป็นลักษณะดำคึกมึกขนแดงกึกซึกเลยครับพี่น้อง นั่นครับพี่น้องเห็นบ่ นี่ครับผมนี่ครับนี่ครับ บ่วงล่มไปแล้ว ลักษณะมีแนวดึงไปนั่นนั่นทิ้งแล้วทิ้งครับสวัสดีครับผมครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องไปเอ้ยไอ้น้องนงลุงป้าอาวาสุภูสุคนเหมือนเก่าเช่นเดิมครับผม สำหรับเช้านี้โอ้ก็บ่เป็นเช้าหรอกครับพี่น้องสวยคักเลยครับสวยแฮงคักครับโอ้คักคักคักนอนผมแต่ตื่นครับพี่น้อง <laughs> ตื่นสวยคักเดี๋ยวเบิ่งนาฬิกาแล้วก็สิประมาณสองโมงอยู่หรอกครับเดี๋ยวนี้สองโมงนิดๆพุ่นละครับ <laughs> โอ้ลืมตั้งนาฬิกาปลุกไว้ครับพี่น้องก็สิได้พามายามหนูคือเก่าครับผมเอาสิเป็นจังไหนก็จังไปรุ่นไปชมน้ำกันครับสิมีบ่เนาะหรือแม่นอันมีมือดีมาอันยามใหม่ก่อนแล้วก็บ่จักครับพี่น้องเอาไปเบิ่งครับผม เท่าที่มองลงไปสองหลังนี้ก็คือบ่มีหยังบ่ครับพี่น้อง <laughs> โอ้เอาเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบเบิ่งนะครับ มีอีกสองหลังอยู่ลุ่มพุ่นครับโอ้ยเดี๋ยวผมพาลงไปครับ สองหลังนี้ก็บ่มีหยังแล้วล่ะครับเดี๋ยวมาลุ้นหลังนี้ครับ โอ้ยคือลงมายากสิเนาะพี่น้อง เป็นทางขอบสาเลยครับผม หลังนี้จะมีอะไรไหมโอ้ยบ่มีหยังครับผมบ่มีหยัง มองลงไปแล้วก็ได้ อืม เอามาเบื้องหลังนี่ครับ เป็นไม้เก่าแหละครับพี่น้องผมบ่ได้อันกู้ออกครับ โอ้ยบ่มีหยังครับผมหลังนี้ก็ได้ นี่ครับผมยืนอยู่ขอบสาเลยครับนี่ <laughs> อยู่ยิ้มขอบสาไปนี่แหละครับนี่ แต่ว่าผมก็ใส่ไปพุ่นละเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งอยู่เทิงพุ่นครับ ไปกันต่อเลย จะมีอะไรหรือเปล่า อันนี้เป็นขวยเพิ่นครับเป็นขวยเพิ่น เป็นเฮียนซองหม่องอยู่เพิ่นเซาครับนี่กะไม้เก่าเขาเจ้าเคยมาใส่ไว้แล้วล่ะครับ <laughs> นี่ครับผมไปกันต่อครับไปกันต่อเลย นี่ครับ นี่ครับขวยเพิ่น เป็นลักษณะหนูใหญ่นั่นแหละครับนี่นี่เป็นลักษณะหนูใหญ่ครับเพิ่นนั่น ไปน้ำมันนี่แหละครับนี่ไปน้ำมันยิ้มสานี่ครับ เป็นไม้ป้าหญ้าคาครับผม พี่น้อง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  เห็นอย่างน้ำผมบ่ครับนั่นครับผมนั่นครับ ปวดจวดใหญ่อีกแล้วครับดำคึกมึกเลยครับพี่น้องมองลงไปแล้ว เอาเข้าไปเบิ่งใกล้ๆครับ ผมบ่อยากปากแห้งอะนะครับพี่น้องย่านเพิ่นอันตื่น ย่านเพิ่นตื่นแล้วเพิ่นฮ้องเพิ่นดิ้นนะครับอุ้ยลมก็แห้งคักครับพี่น้อง อดสาเบิ่งเอาเด้อครับอดสาเบิ่งอดสาฟังเอาเลยครับ <laughs> ผมเอาบรรยากาศสดๆให้เบิ่งเลยครับ นี่ครับนี่ครับนั่นครับนั่นครับปูดจูดไงเลยครับพี่น้อง คักขนาดคักขนาดครับผม คักขนาดเลยผมที่ได้ลงไปปลดเอาเพิ่นอยู่สาพุ่นนี่ครับพี่น้องอยู่ทางไหนพุ่นครับเอ้า เดี๋ยวผมสิไปปลดเอาเพิ่นก่อนเด้อครับพี่น้อง เอาตนเอาโตเพิ่นขึ้นมาแล้วเรียบร้อยครับพี่น้อง <laughs> อืมนี่ครับผมลักษณะตนโตเพิ่นโอ้บักเกือกไงอีกแล้วครับผมแต้มแรกสวยๆมาแล้วครับพี่น้อง <laughs> พอดีตาเพิ่นว่าสิมาเอาน้ำครับผมก็สิได้ให้เพิ่นล่ะครับบาดนี้นั่นตาครับ <laughs> เพิ่นว่าว่าขอเอาไปอยู่ไปกินไปปั่นไปแบ่งน้ำแน่น่ะนะครับผมอืมก็สิได้ให้เพิ่นล่ะครับบาด ตาเจ้าของให้เจ้าของนะเพิ่นมาพ้อพอดีครับพี่น้องเพิ่นออกมาจอบให้จอบนะเพิ่นอันบ้านเขานะปังนั่นล่ะครับก็เลยแบ่งให้เพิ่นนำเลยครับเพิ่นก็บ่ได้เอาซื้อๆดอกครับเพิ่นก็มีแนวมาแลกเปลี่ยนเป็นน้ำสินน้ำใจกันอยู่ครับผม <laughs> ขนาดผมอันมาห่างอยู่พื้นที่นาพื้นที่สวนเพิ่นเด้นี่ครับพี่น้อง <laughs> เพิ่นก็ยังผมว่าเอาให้เอาไปโลดตาเพิ่นก็คุ้มเอาให้ครับ <laughs> เพิ่นก็มีแนวมาแลกเปลี่ยนเนาะครับเนาะเอาก็ปันให้เพิ่นไปกินครับผมเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งกันต่อครับ จักสวยคักบ่สวยคักเด้อพี่น้อง <laughs> จนว่าแดดออกครับ <laughs> อู้ย ยังยังบ่คิดว่านี่มองนี่ ก็ใครอยู่เด้อล่ะครับยังอยู่ตัวหนึงวังหันนี่เห็นอยู่ เอาบ่มีหยังครับผมหลังนี่ก็ได้ หลังนี่บ่มีหยัง เอาไปเบิ่งหลังนี่ครับ สิมีหยังบ่ เอามองลงไปทางไหนแล้วก็บ่มีหยังครับผมหลังนี่ โอ้ ทางนี้เป็นมิดๆอยู่ครับทางนี้เป็นมิดๆอยู่ <laughs> โอ้พี่น้องก็สิงงอยู่เด้เนาะมาหายามหนูเอียงยามนี้ซั่นดอกเอาเอียง คือเป็นนั่น ลีดแลดบ่นึง หนูน้อยซั่นบ่ครับ ฮะเป็นบ่วงสั่นงิกๆอยู่เด้ว่าหั่นนี่ หนูเอียงมาออกยามนี้ แต่ว่าก็บ่มีหยังครับผม ทางนี้มองลงไปแล้วก็ไม่มีอะไรครับ อืม เอามาเบิ่งกันต่อครับมาเบิ่งกันต่อมองนี่ สิเป็นจังไดสิเป็นจังได โอ้หนาวแห้งคักเด้อครับพี่น้องกล้องก็เปียกเป็นสั้นๆแน่ครับพี่น้อง เอา เอาละเด้ครับพี่น้องหลังนี่ แต่ว่าบ่วงเสียครับ โอ้ย ผมอื้อฟังหันนี่ท้ายถือกบ่ นี่ครับพี่น้องบ่เสียนี่บ่วงอยู่ซื่อๆนี่ครับผม <laughs> บ่วง แต่ว่าถือกหนูนั่นแหละครับ นี่จังสิแต่ว่าผมก็เห็นชิ้นส่วนของหนูแหละล่ะครับ ผมบ่ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งหรอกครับ <laughs> นี่ครับบ่วง บ่วงอยู่ซื่อๆแค่ว่า หนูนั่นมี ลักษณะเป็น เหลือแต่ชิ้นส่วน เหลือแต่อวัยวะเพิ่นครับ ชิ้นส่วนส่วนหัวเนาะครับเนาะ <laughs> กะพี่น้องกับพอสิเดาได้อยู่ดอกครับพอสิฮู้อยู่ ว่าแม่นหยังเอานี้อีกหลังหนึ่งนะครับบาดนี้ เอาตัวกันเลยครับ พี่น้อง ตัวกันเลยบาดนี้ อ้าว เกิดอะไรขึ้นครับเช้านี้ นี่ครับบ่วงมาอยู่จังสิ อยู่ใส่ล่ะ อยู่ใส่ล่ะตัวหนู โอ้ยเห็นตะขนติดอยู่นี่ครับ อีกแล้วล่ะครับคาดว่าอันเดียวกันเลยครับอันเดียวกันเลย คาดว่าลักษณะเดียวกันเพราะว่าเพิ่นอยู่ติดกัน โอ้ยเห็นแล้วครับพี่น้องผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วแม่นทายถือกบ่เราหันผมเห็นแล้วครับอันเดียวกันเลย เห็นแต่อวัยวะเพิ่นครับ บักซี่ขาครับคันลักษณะนี่ สองหลังติดกันครับอยู่นี่นี่ครับหลังหนึ่ง นั่นหลังหนึ่ง อยู่หัน สองขาโอ้ยสี่ขาครับสี่ขาผลงานสี่ขามายามสวยโพดครับบัดนี้โอ้ย แต่เสียดายครับครับพี่น้องแต่เสียดายตัวตึงตัวงามอยู่เด้ครับเห็นอันส่วนหัวเพิ่นแล้ว เห็นแต่ส่วนหัวเพิ่นสอง ทิมอยู่นี่ครับสองหัวเลย โอ้ยบักสี่ขาครับผมโมเมนสี่ขาห้องห้องห้องครับ สี่ขาร้องเหมียวเหมียวครับผม เป็นสี่ขาห้องเหมียวเหมียว โอ้ยเพิ่นมาเอาไปก่อนแล้วครับผมมายามสวยครับโพด มันบ่ได้อยู่หม่องกับอันตาเพิ่นนี่ครับหม่องนี้บ่ได้อยู่หม่องกับอัน ตามันอยู่คนละหม่องกันแต่ว่าก็อยู่เลาะใกล้ๆกันครับผมที่มองเอาหนูให้ตาไหมครับคันท่านตัวนั้นก็สิเสร็จคือกันตัวนั้นใครอยู่ยังให้อันผมอยู่ เอาเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งทางพุ่นอีกครับทางพุ่นละงอไปนี่ อยู่นี่ก็ยังสามหลังบ่ครับคาดว่าพี่น้อง เท่าที่เลี้ยวไปเพราะว่าการใส่ไว้สี่หลังนั่นแหละครับตะกี้ แต่ว่าถือกหนูใหญ่ตัวหนึ่งแล้วนะครับผมเลยบ่ได้เอาใส่เสริมอีกเอาหลังนี้ก็บ่มีหยังครับผมมองลงไปแล้ว อืม สิเป็นจังใดเนาะครับพี่น้อง ไปต่อไปต่อ เอาแต้มสองสิมีบ่เนาะครับพี่น้อง <laughs> หลังจากที่เอาให้ตาเพิ่นแล้ว เอาหลังนี้ก็บ่มีหยังครับผมเห็นบ่วงสักอยู่คือเก่าอยู่นี่ นี่แหละครับมองเถือกอัน บักเกือกใหญ่อยู่นี่ครับจุดเกิดเหตุเพิ่นนี่แหละครับผมใส่ไว้นี่อยู่นี่ ผมใส่ไว้ ก็บ่ได้เอามาใส่เติมอีกครับ แต่ว่าก็มาใส่รัดไว้น้ำอยู่ครับผม นี่แหละครับหลังนี่ หลังสุดท้ายผมมาใส่รัดไว้นี่เลย เอาเอาเอาพี่น้อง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  พี่น้อง ผมเลี้ยวไปผมเลี้ยวไปเห็นแล้วครับผมเห็นแล้วเห็นแล้วเป็นลักษณะดำคึกมึกขนแดงกึกซึกเลยครับพี่น้องเพิ่นอยู่นิ่งๆครับพี่น้องเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่อย่าปากแหงเด้ออย่าปากแหงผมบ่อยากให้เพิ่นดิ้นครับพี่น้อง เอาแต่ว่าเพิ่นบ่ติงบ่หยังเลยครับพี่น้อง เพิ่นบ่ติงครับเดี๋ยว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 ผมผมสิค่อยๆให้พี่น้องเดี๋ยวเบิ่ง นั่นครับพี่น้องเห็นบ่ นี่ครับผมนี่ครับนี่ครับ โอ้ยบักเกือกไงครับบักเกือกไงพี่น้องบักเกือกใหญ่ไซโลเลยครับพี่น้องแบบนี้ คัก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 โอ้ยเดี๋ยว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 ผมค่อยๆผมผมที่พยายามบ่ให้เพิ่นดิ้นเพิ่นห้องครับผมนี่ครับ นี่ครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวผมขออนุญาตปลดเพิ่นขึ้นมาก่อนนะครับ แต้มสองมาแล้วครับพี่น้องแต้มสองมาแล้วนี่ครับผมปลดเอาแล้วเรียบร้อยครับบักเกือกใหญ่ไซโลอีกแล้วครับพี่น้องคักขนาดสุดยอดจริงๆเลยครับผมง่วยแต้มสามแต้มสี่พุ่นแล้วครับพี่น้องเศร้านี่กับอันตัวว่าแมวเอาไปกินนั่นไหมครับสองอันหลังที่ว่าสองหลังซ้อนนั่นไหมครับที่ว่าเห็นตั้งแต่อันอวัยวะเพิ่นแมวเอาไปกินนั่นครับแสดงว่าเป็นสี่แต้มเลยเด้ครับบาทนี่กับเฮตาไปอีกตัวหนึ่งนั่นครับผมแต่ว่าผมได้มาตัวหนึ่งครับผมนี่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 โอ้แสดงว่าสี่แต้มแล้วครับผมเศร้านี่แต่ว่าเสียไปสองเสียดายครับครับอันแมวเอาไปกินกวนครับผมโอ้ครับครับครับเอาเดี๋ยวผมพาไปยามเบิ้งมองไม่อีกครับผม มาห้วนมาถึงแล้วล่ะครับบาทนี้พี่น้อง ก็เป็นไม้เก่าไม้เดิมครับผมเพราะท่านได้กู้ออกดอก หลังจากที่อันหนูติดบ่วงยกอันหันครับผมมองขามกันแท้คลิปวังหันนี่ครับ เดี๋ยวก็พามาลุ้นมาชมกันนี่ครับผมหลังนี่ เอา เอาบ่วงผมผิดแปลกประหลาดแล้วครับพี่น้องหลังนี่บ่วงผมแปลกประหลาดแล้ว นี่ครับผม แต่ว่าบ่ทันตีงหยังครับนี่ครับบ่วงล่มไปแล้วลักษณะมีแนวดึงไปนั่นนั่นตีงแล้วตีงแล้วมีโตครับมีโตมีโตแนวนี่มีโต เดี๋ยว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  มีโตแล้วครับมีโตตีงแล้วนั่นตีงเงี้ยๆแล้วครับ ค่อยๆครับค่อยๆผมที่พยายามบ่อยเพิ่นดีนแหงอุ้ยผมเห็นหางเพิ่นแล้วครับเห็นหางเพิ่นแล้ว นั่นครับพี่น้องนั่นครับเดี๋ยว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 ผมปลดขึ้นไหมพี่น้องเบิ่งนะครับ นั่นครับหางเพิ่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมที่ค่อยๆให้เบิ่ง นั่นครับพี่น้องเห็นว่าหางเพิ่น นั่นครับนั่นครับหางเพิ่น นั่นครับหาง นี่ครับนี่ครับหาง เดี๋ยวผมเอาโตเพิ่นขึ้นมาให้เบิ่งครับผม ปลดเอาต้นเอาโตเพิ่นแล้วเรียบร้อยครับพี่น้องนี่ครับผมนี่ครับสองแต้มมาแล้วครับที่ได้นำที่ได้เมื่อบ้านนำสองแต้มแล้วครับผมอืมคัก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 อีกตัวหนึ่งตัววังหันที่ได้นะครับเพิ่นได้เบิดลมหายใจแล้วครับพี่น้องบาทนี่เอาเดี๋ยวผมพาไปชมกันต่ออีกครับผมเป็นจังไหนผมจังสิอัปเดตสู่ฟังครับถือกหนูหรือบ่ถือกนะนะครับผม มาฮ้อนมองสุดท้ายแล้วครับพี่น้องซึ่งเป็นไม้สานี่แหละครับ มองลงไปแล้วก็บ่มีหยังครับผมหลังนี่ ก็คาดว่าคือสิบ่ปานไหนดอกครับ แต่ว่าผมก็สิ ไป ตรวจสอบเบิ่งครับ นี่ครับผมหลังนี้ก็ไม่มีอะไร เอานี่แหละครับผมเดี๋ยวผมที่ไปเบิ้งก่อนครับ ขันแม่นถือกหนูผมก็จังสิเอาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ้งครับผม ขันแม่นบ่ถือกผมก็สิกู้กลับน้ำเลยครับผม ครับพี่น้องบ่วงก็ได้ทำการยามเบิดแล้วเรียบร้อยครับผม บ่มีหยังเพิ่มเติมครับบ่มีหยังเพิ่มเติม สรุปแล้วก็ซ้ำที่เห็นครับขันนับเป็นโตที่ผมสิเอาเมื่อได้เนาะครับเนาะก็แม่นสองครับ แบ่งให้ตาไปหนึ่ง กะแบ่งให้ เหนียวเมาไปสองครับสรุปผมได้เมื่อบ้านสองแต่ก็สรุปว่าหนูติดบ่วงเศร้านี้ห้าแต้มครับพี่น้องห้าแต้มเลยคักขนาดครับผมนี่ครับที่ผมที่ได้กลับบ่วงผมก็กู้กลับมาน้ำแล้วครับผม นี่ครับ นี่ครับผลงานที่ผมจะได้กลับบ้านไปสองตัวสวยๆครับพี่น้องบ่วงส่วนหนึ่งผมก็ได้กู้กลับน้ำครับเดี๋ยวไปหาใส่หม่องไหมก็บ่ใส่ไก่หรอกครับใส่เลาะหม่องที่เคยใส่เลาะเก่านี่แหละครับเดี๋ยวจังสิพาพี่พาน้องมายามเบิ่งไม่อีกครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้องไปไอ้ไอ้น้องนุ่งลุงป้าเอาอาสุภูสุคนคือเก่าล่ะครับผมก็ขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจฝากฮักแพงเมืองแงงครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับผม